สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับอยู่ที่โคราชวันนี้ก็มาพักผ่อนในช่วงสงกรานต์นะครับก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปเล่าเรื่องของปัญหาของผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับซึ่งไปเจอมานะครับคือต้องขอเล่าความก่อนว่าช่วงประมาณสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมกับอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยได้มีโอกาสไปสอนบัญชีภาษีให้กับธุรกิจเต้นท์รถแล้วก็ไปเป็นวิทยากรให้กับธุรกิจเต้นท์รถแล้วก็ไปวางระบบบัญชีให้กับธุรกิจเต้นท์รถก็เลยรู้จักผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของเต้นท์รถเนี่ยจำนวนมากเลยและมีท่านหนึ่งครับโทรมาปรึกษาผมหลังจากที่งานมันได้จบลงแล้วเขาก็มาปรึกษาเราอยู่เรื่อยๆแหละเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาเนี่ยกับเพื่อนเขานะครับคือเงินเงินที่ได้รับจากบริษัทซึ่งเป็นไฟแนนซ์หรือบริษัทสถาบันการเงินเนี่ยนะครับโอนเงินมาให้กับเพื่อนเขาเข้าบัญชีเพื่อนเขาแล้วก็หักหน้าที่จ่ายในนามของเพื่อนของเขาเนี่ยนะครับเป็นเงินประมาณสี่ล้านบาทเงินสี่ล้านบาทที่ได้มาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปเสียภาษีนะครับจนสรรพากรเนี่ย ส่งเอกสารมาให้เขาไปเสียภาษี โดย เอกสารที่ระบุมาบอกว่าเงินที่ได้เข้ามาสี่ล้านบาทนั้นเป็นค่าส่งเสริมการขายพิเศษครับ
อือฮึ
แล้วก็บอกว่าให้เขาไปเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับโดยภาษีที่ต้องไปเสียเนี่ยจะเสียประมาณล้านหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณปิ่มปิ่มหนึ่งล้านบาทเลยคุณคิดดูดิได้เงินเข้าบัญชีมาประมาณสี่ล้านแต่ว่าต้องเสียภาษีเกือบล้านเลยครับ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเป็นยอดเงินที่จำนวนมากเลยเราก็เลยมาคุยกับอาจารย์เจี๊ยบนะฮะผมกับอาจารย์เจี๊ยบก็เลยมาคุยกันว่าโอ้แบบนี้นะเขายอมให้เขาไปเสียภาษีในนามของบุคคลธรรมดาซึ่งอัตราสูงสุดของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมาเป็นนิติบุคคลล่ะอาจารย์เจี๊ยบมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลนะคะ ฐานสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างของเพดานสูงสุดระหว่าง สอง ภาษีนี้อยู่
ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดเขาวางแผนตั้งแต่แรกก็คือเปลี่ยนจากบุคคลธรรมดามาเป็นนิติบุคคลนะครับอาจจะจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนก็ได้แล้วก็รับเงินเข้ามาในนามของห้างหุ้นส่วนเขาก็จะเสียภาษีในอัตราแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก กำไรสุทธิอะ
ค่ะ
นะหรือจากเงินที่ได้รับเข้ามาเนี่ยแหละสมมุติว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยมาประกอบนะครับ เขาก็จะคำนวณแล้วจะเสียภาษีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ แปดแสน บาทค่ะ
ประมาณ แปดแสน บาทซึ่งมันจะถูกกว่ากันประมาณสักแสนกว่าบาทแล้วกันระหว่างการเป็นบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล
อือฮึ ค่ะ
ถูกกว่ากันกว่าแสนกว่าบาทเนี่ยขอถามหน่อยครับว่าในการที่คุณเป็นนิติบุคคลเนี่ยคุณจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเพิ่มเติมมา มากกว่าบุคคลธรรมดาผมจะได้เอามาเปรียบเทียบทางเลือกของต้นทุน
ค่ะ ก็อย่าลืมไปเอาในเรื่องของค่าทำบัญชี แล้วก็ค่าตรวจสอบบัญชีเข้ามาคำนวณเป็นรายจ่ายด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเทียบเฉพาะตัวภาษีเอง แต่คุณลืมนึกไปว่าการที่คุณเป็นนิติบุคคลเนี่ย มันจะมีรายจ่ายในเรื่องของการจัดทำงบการเงินพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
โอเค
โดยประมาณถ้าสมมุติว่าคุณมีรายได้อยู่ประมาณสัก สี่ล้านบาทนะคะ จะต้องเสียค่าทำบัญชีแล้วก็ค่าสอบบัญชีนะคะ อยู่ประมาณนะ ประมาณ สามหมื่น บาท
ทั้งค่าทำและค่าสอบนะ
ใช่ค่ะ
รายปีเลยนะครับจ่ายประมาณ สามหมื่น บาทก็ยังประหยัดอยู่ดีครับเพราะว่ามันประหยัดกว่ากันประมาณแสนกว่าบาท
อือฮึ
แล้วเกิดคุณบวกตรงนี้เข้าไป สามหมื่น ก็ยังประหยัดอยู่แสนต้นๆอยู่ดี
ค่ะ
ดังนั้นการเป็นนิติบุคคลจึงประหยัดกว่าการเป็น บุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะ ทั้งนี้นะคะยังไม่ได้ไปรวมรายได้ส่วนตัวอีกนะ ที่ไม่ได้หมายความรวมถึงเฉพาะค่าส่งเสริมการขายที่เราได้รับเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบประกอบธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว
เออ
อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณเป็นเอ่อเจ้าของเต้นท์รถแล้วเคยเสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาอยู่แล้วมีรายได้จากการขายรถยนต์มือสองอยู่แล้วนะคะ
อืม
ฐาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ในอัตราสูงสุดเลยแล้วภาษีมันยิ่งทบกันไปอีกนะคะ
อาจจะสูงกว่านี้อีก
สูงกว่านี้อีกค่ะ
ใช่ครับ ดังนั้นนะครับ ใครหรือท่านใดนะครับ ที่ทำธุรกิจเต้นท์รถหรือขายรถนะครับ แล้วก็จะรับเงินเข้ามาเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะครับ ว่าเงินที่เข้ามานั้นมันจะมีทางเลือกไหนบ้างที่จะทำให้คุณประหยัดภาษีและไม่เสียภาษีในลักษณะที่ฟุ่มเฟือยแบบนี้นะครับ